กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ครับเราอยู่กันที่อู่สอสมบัตินะ พอดีพี่บัตรเรียกมาครับ ก็เลยมาครับผม และนี่ครับเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ลายใหม่ของทางอู่สอสมบัติเลยครับ คิดค้นเองเลยนะ เป็นลายใหม่เลยครับ ดูแผงข้างประตูดิสวยมากเลยครับ สีแดง เป็นต่อสเปคเดียวกันนะสองคันนี้ รถเสี่ยเอ็มเมืองเลย รถอยู่จังหวัดเลยนะ มาไกลครับ มาต่ออู่นี่ ไกลเลยครับนะ แปลงหน้าGIGAทางอู่ครับ กันชนทางอู่ ระบบไฟเดินทางอู่เหมือนกัน สวยนะ สวย ผมว่าชอบเลยนะ ทรงนี้ เท่จัดเลยครับ เป็นสีแดงตัดดำโทน คุมโทนน้ำเงินหน่อย เนี่ยครับ ดูแผงข้างประตู เอส เอส บี จัดให้ครับ สอสมบัติจัดหนักจัดเต็มกับคันนี้ เหลืออีก เหลืออีกสามคันในอู่ครับ เดี๋ยวรอชมกัน นี่ครับ สเปคนี้ แข็งแรงทนทานแน่นอนครับ กระดูกงูแน่นๆ กระบอกดำใหญ่ๆนะ รถวิ่งดินหินทราย ล้อชุบครับ สวยจัดเลย นี่ ดินแดงแห่งสัจจะและไมตรีครับ ดินแดนแห่งสัจจะและไมตรี ลายเพ้นท์เขาเท่จัดเลยนะ สวยมากเลยทั้งเหมือนกันทั้งสองพ่วงเลยครับ เหมือนกันทั้งสองพ่วงเลยนะ แล้วก็มีกรอบไฟตัวนี้ กรอบไฟเลด มีบังฝุ่นครับ มีท่อหม้อเตี๋ยว นี่ครับ สอสมบัติ ศูนย์แปดหนึ่ง สามเจ็ดห้า แปดสองแปดเก้า นะครับ เฮียบัตรครับผม เครื่องยังใหม่อยู่ <laughs> รถป้ายแดงนะครับ เอฟ เอ็กซ์ สามหกศูนย์ Euro สาม Common Rail โอ้ดูคานไฟดิ สีอลังการเหลือเกินนะ สีสุดยอดเลยครับ สวยจัด เดี๋ยวเอาฝุ่นออกกัน เอาฝุ่นออกหน่อย อื้อหือ ไดสีได้สุดยอดเลยนะครับ เทรนสองพันยี่สิบเอ็ด มีไฟหรี่ มีไฟหรี่ ไฟสปอตไลท์ คานกันชนปัดเงา ชุบโครเมียม สวยจัดครับ ชอบจริงๆเลยนะ สีแบบนี้ สีแดง เดี๋ยววันนี้วันนี้ฝนจะตกครับ มันก็เลยแบบ อย่างนี้นะ มันจะดูมืดๆครึ้มๆนิดนึงครับท่านผู้ชม รถหล่อเมืองเลยก็ว่าได้คันนี้ สุดจัดเลยครับคันนี้นะ สวยมามาก เป็นลายใหม่ด้วย เห็นไหม ลายใหม่ สวยจัดเลยครับ พี่บาทบอกห้ามลอกเลียนแบบ <laughs> เดิมๆเลยครับหน้าภายในไม่ได้ทำอะไรเก็บสีในประตู เก็บให้สุดยอดครับ เก็บทุกอย่างเรียบร้อยดี สุดยอดเลย อืม ชอบจริงๆเลยนะกลิ่นรถใหม่ หอมดีจริงๆ แล้วก็อันนี้ไฟถอยครับ ไฟถอย แอล อี ดี ที่บัตรจัดให้ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวยี่สิบ ยี่สิบ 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 น่าจะยี่สิบนิ้วนะหม้อนี้ อันนี้น่าจะหม้อยี่สิบนิ้วครับ ล้อเงา ดุมแดง เอ้ยเผาดุมแดง เนี่ยครับ ตัวล็อก ตัวล็อกมีให้สองตัวนะ ตัวล็อกฝาท้ายมีให้สองตัว สุดจัดเลยต่อได้สวยงามดีครับ สวยงามมากเลยนะ คุณสอสมบัติจัดให้ครับ หล่อๆเลย อันนี้เราจะมุดไปได้ไหมนี่ ติดบังฝุ่น เดี๋ยวเราให้ฟังเสียงท่อครับแป๊บหนึ่ง ปีนเอานะ อึ๊บ ปีนเอาครับ ออกบ่ได้ <laughs> ออกบ่ได้ครับ ออกบ่ได้ ท่อหม้อก๋วยเตี๋ยวเจ็ดใบครับ สวยจัดเลย ทรงนี้หล่อครับ ชอบมากชอบมาก สวยดีครับ นี่ครับ เจ้าของรถมาแล้วนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ไหว้แม่ย่านางแล้วครับ เตรียมออก คันนี้ยังไม่ได้ติดหวอนะ แต่เจ้าของรถบอกว่าต้องการหวอครับ สวยงามมาก นี่ครับ ทีมงานบริษัทแทนคุณโลจิสติกทรานสปอร์ต ไฟวิ่งด้วยครับ สุดเลยนะ มีไฟวิ่ง วิ่งครบทุกจุด สวยงามครับ สวยงาม GIGA สองคันนี้
เจมส์ เอาเอกสารมาหน่อยเลย เดี๋ยวถ่ายรูปจะได้มีเอกสารเหมือนส่งที่
อันนี้เฮียบัตรครับ เจ้าของอู่
ท่านท่านจำเมียเมียยังเลย รับพร้อมกันครับเนี่ย ท่านที่จำ ไม่จะพร้อมกัน พร้อมกัน เดี๋ยวให้จะพร้อมกัน ได้มาด้วยกัน
อืม ไว้รถครับ ไว้เสร็จแล้วเหลือเก็บโต๊ะ <laughs> เฮดดำครับ ใกล้ออกกันนะ รอจัดครับ รอแพ็คคู่เลย และนี่รถทางอู่นี่ต่อตั้งยี่สิบกว่าคันแล้วนะครับ ตอนนี้จอดเข้าไปในบ้านละ ดูเลยครับ รอต่ออีกเพียบเลยนะ รอต่ออีก อ่า เดี๋ยวลองนับนะ สาม สอง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด คันนะครับ เยอะจัดเลยนะ รอต่ออีกในอู่ก็รวมๆเพียบอะครับ ทำกันแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวก็ว่าได้ อู่นี้กำลังรุ่งครับนะ ขวัญใจสิบล้อแต่งเลย โห คันนี้ก็จัดเต็มนะดูเด็คอมหลังคาเลสเต็มครับ พร้อมขาป้าย ไฟตาเน่หนึ่งชั้น ถ้อยเสียข้างขวาเจ็ดปาก ไอเอ่อ ใบใหญ่อะไรเนี่ย หม้อยักษ์อีกหนึ่งใบครับ บจก เอ็ม แอนด์ บี Machinery ครับ คุณบุ้งกี่ แปลงหน้าGIGA กับข้างประตูเลด กระทะล้อชุบไฟสปอตไลท์สี่ชั้น หน้ากันชนหนึ่งชั้น หน้าผากสองชั้น หลังคาหนึ่งชั้น กระจกเลย โอ้โห คันนี้จัดเต็มสุดๆเลยครับ รอชมได้เลยนะ สภาพเดิมๆอย่างนี้ จะกลายมาเป็นทรงสุด นี่ครับ อันนี้ก็เจ้าของรถนะครับ <laughs> ทำไมถึงต่ออู่นี้อ่ะพี่
ลอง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 ดูครับขอแนะนำมาครับว่ามันแข็งดีนะครับ
อืม มีคนแนะนำมาว่าแข็งนะครับ อู่นี้ แข็งจริงครับ ไม่ได้แข็งเล่นๆนะ อันนี้เท่าแก่ไปก่อนครับ <laughs> มาแล้วนะ ไปแล้วครับผม รถเสี่ยเอ็มดินแดนแห่งสัจจะและไมตรีนะ เดินทางปลอดภัยครับผม เฮงเฮงรวยรวยเฮงเฮงรวยรวย ก็ขอจบคลิปกันเพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอลากันเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ แล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม